พี่น้องครับ วันนี้สิบเอ็ดสิงหาคม วันนี้อยู่ที่
นี่ครับ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่
ตลุกกระเทียม
ตลุกกระเทียม
ตะลุกกระเทียม
ตำบลตลุกกระเทียม
ตำบลตะลุกกระเทียมอำเภอ
ไปหนองไผ่
อำเภอพรหมพิราม
ผมพิรามนาน
อ่าแต่ว่าตาตุ๋ยอยู่พะยาแมนมาอาศัย
นี่ครับ
ตลุกกระเทียม
สิบผลการหมัก tender
เออ
สิบสามวัน
สิบสามวัน
โรงสีข้าวตาตุ๋ยได้คุ้งนั่นแหละใครเขาก็รู้จักหมดแหละเนาะ
เละเป็นโจ๊กเลยครับพี่น้องครับ
อ่า คือตาตุ๋ยไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปั่นทั้งหมักหมักไว้เฉยแล้วก็เอาขุบย่ำ
แต่ตาตุ๋ย ตาตุ๋ยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ปั่น
เละหมดเลย
ลดต้นทุน
โอ้โหนี่
ผมก็ไม่รู้อย่างเนี้ย
อืม
ก็คำว่าไม่มีตังค์อะเนาะเออ
เละจริง นี่ครับเละจริง
พูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าโม้
โน่นโน่นใช้ขูบมันโน่นย่าง
เออ เออขุบนู่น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 
โอ้หน้าเลนนี่ดูว่านี่รถปั่นเดินลื่นเลยเนี่ย
ถ้าเป็นรถปั่นนะ ผมยกให้สี่โป้เลยอะตอนนี้ผมทำเอง
มันก็จะละเอียดไง
ไม่ได้
คือสอง
ถ้ารถ
ฮะ
โป้ไง
ปั่นอ่ะมันก็จะละเอียดไง
ใช่
ได้แล้วเหรอ เออ ถ้ารถไถปั่นนะสี่โป้เลย
ไม่แต่ แต่แต่พูด
อืม
มันต้องแจ๋วกันนี่ไง
แต่พูดถึงว่าถ้าหมัก ถ้าหมักถ้าพูดถึงว่า
อันนี้เราไม่ได้ทำใหม่อะ
ประสิทธิประสิทธิภาพมันไม่สูงอ่ะ ถ้าเป็นมันก็จะไม่ได้ขนาด
นะ
คือฟางมันก็ไปอยู่ใต้เฉยๆมันก็ไม่ไม่ย่อยเร็วขนาดนี้ไง
นี้หรอก ใช่ แต่แต่มันจะได้ฟังมาละเอียดหมดไง
มายีวินลงพันขามาแกเนี่ยขนาดยีวินที่แรกไม่ยอมรับอะจุดฟางจุดฟาง บอกตะตุ๋ยไม่จุด เออ
ไม่ได้เลย
ยุเลยเนี่ยชุดเนี้ยอ้าวเออ
แหลกจริงๆละเอียดจริง
เนาะนี่ tender tender ครับ tender อ่า ขอให้ใจเย็นอย่างเดียวแค่นั้นเอง อย่ารีบร้อน
อืม
เราคิดใหม่ทำใหม่กันมั่ง
ลุงเริ่มทำยังไงคะ เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกก็ ก็ search จากโทรศัพท์เนาะเออ ตรงไหนก็ tender tender เออ ตรงไหนก็ tender มา search ดู อ้าว มาเจอที่ ไอ้วังกะพีอุตรดิตถ์อ้าวโซนเดียวกันนี่หวายแล้วก็ได้เนี่ยเจ้าฟางตัวน้อยๆนี่แหละเนี่ยได้เบอร์โทรเจ้าฟางนี่แหละ
ๆน้อย
เออตาตุ๋ยโทรเลย เจ้าฟางรับเลย บอกตาตุ๋ยอยากได้แบบเดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมถึงอีกสองชั่วโมงกว่าๆโอเคแล้วถูกใจตาตุ๋ยมากสี่ขวดอันได้มานู่นทิ้งไว้นู่นสองขวดนู่นขวดเปล่า แล้วโยนขึ้นรถไปให้รถโดนหนึ่งขวดแล้วตาตุ๋ยยังเหลือนี่แหละเออเนี่ย
ขอฟาง
หาฟังก็ใช่
อืม
อย่างนั้นมันโออยู่แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้วเออมันก็ทิ้งปุ๋ยไปเนาะแล้ว แล้วเราพวกเราสองสามวันเนี่ยใจเย็น
เนี่ย
มันไม่มีเม็ดนั่นเลยมัน
ไม่มีเม็ดแล้วอ่ะ มันหมดแล้ว
อ่าเราต้องใจเย็นตรงนี้คำว่าใจเย็นนี่แหละ
นี่
แต่ก็ไม่รู้เนาะใครทำได้ก็คือว่าดีแหละอ่ะนี่ดีกว่าเนาะ
เป็นเนี่ย อันไหนเต่งมันเป็นน้ำนมหมดเลย
อืม
แต่ละไอ้ที่บวมๆน่ะเน่าหมดละเป็นน้ำนม
ใช่ มันลอยแล้วนี่
คืออีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองด้วยไง เออ ปัจจัยเนาะ
ปัจจัยสำคัญ
เออ ปัจจัยคือแหล่งน้ำเนาะเอองั้น
อืมเดี๋ยวดูว่าโตดิเนี่ย
อืม
โอเค รู้เรื่องนี่คือผลงานของ
ตาตุ๋ย
อาจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าว tender นะครับ
เทนเดอร์
นาลุงตุ๋ย
อ่า
ที่ตำบลตลุกกระเทียมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
อ่า แต่ตาตุ๋ยอยู่ตำบลพะยามแมน พี่ชายใครก็รู้จักหมดแล้ว
อ่าแต่ลุงตุ๋ยอยู่อยู่พญาแมน
ใครรู้จักหมดอะเมื่อก่อนตาตุ๋ยเป็นพ่อเลี้ยงไง
นี่
พ่อเลี้ยง
สีเข้า
นี่
เออ
เป็นน้ำนมเลย
เข้าให้ ชาวบ้านกินน่ะพ่อเลี้ยงอ่ะ
มันไม่เข้าดีดใช่ไหมน่ะ
อืม
นะมันเป็นน้ำนมมันจะบวมๆมาแหละบีบแตกหมด
อืม ข้าวดิดข้าวปน
โอเค
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ